สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาดู การปูผ้าจีโอเทคไทล์ต่อจากคราวที่แล้วนะครับที่ เราเราขุดแนวก้างปลาไว้นะครับตอนนี้เราก็พอขุดแนวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำเนินการปูผ้าจีโอเทคไทล์ทั้งสนามนะครับ เพื่ออะไรเพื่อแยกชั้นดินกับชั้นหินออกจากกันนะครับ ไม่ให้มาผสมกันนะครับผมฮะ ฉะนั้นเนี่ยชั้นดินต้องเรียบนะครับเพื่อปูผ้าก็จะเรียบระดับหนึ่งแล้วเวลาลงหินก็สนามก็สามารถที่จะปรับได้เรียบได้โดยง่ายโดยไม่เป็นคลื่นนะครับหรือโดยไม่มีดินเข้ามาแทรกนะครับผมฮะอ่ะเดี๋ยวอันนี้เรามาดูครับเราวางท่อนะครับคราวที่เราวางท่อนะครับปูผ้าเสร็จนะครับผ้าก็ปูลงไปในร่องเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็วางท่อ นีโอเดนนะครับพร้อมพันเรียบร้อยนะครับเป็นแนวก้างปลานะครับ แล้วก็นำหินสองนะครับหินก้อนใหญ่นะครับเนี่ยฮะน้องหินทำไมถึงต้องใช้หินก้อนใหญ่นะครับในการวางท่อ เพราะว่า เน้นการระบายน้ำครับน้ำจะซึมผ่านได้ง่ายกับหินก้อนใหญ่นะครับเราจะใช้ในการวางท่อนะครับผมฮะอ่าเราก็กบเข้ามานะครับ พอกบท่อกบหินสองกับท่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องทำการตบนะครับ โดยใช้เครื่องตบนะครับอ่ะเครื่องตบเราจะดูเก่าหน่อยนะครับเพราะใช้มาหลายสนามแล้ว นะครับก็โดยใช้เครื่องตบนะครับฮะสเปรย์น้ำแล้วก็ตบในแนวท่อของเรานะครับเพื่อให้หินสองเข้าไปแคลกกันเขาเรียกว่าคลิกกันให้ให้แน่นนะครับ เพื่อไม่ให้ยุบตัวนะครับผม ฮะก็จะเนี่ยฮะสามารถ สามารถเดินดูได้นะครับนะถ่ายรอบๆได้เลยนะครับ อ่า หลังจากคราวที่แล้วเราวางคันหินเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมีการประสานคันหินโดยการใช้ปูนนะครับเข้ามา ประสานนะครับประสานให้อยู่แล้วก็เทล็อกหลังอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวอยู่ที่ขั้นตอนว่าประสานอยู่ แล้วก็จะดำเนินการเทล็อกหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมฮะ นี่ครับผมฮะใช้หินสองครับหินสองก็กบไปเรื่อยๆนะครับผม นี่แหละครับ มันเป็นตามแนวนี้ฮะ มีอะไร โอเคละ